อ่ะหลังจากที่ฮานอยนะครับผมก็หยุด ช่วงตรุษจีนไปผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับฮานอย ก็จะมีแค่กาชาดกับพัฒนานะที่ยังมีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ลง บางคนก็ไม่ ไม่ค่อยได้ตามกาชาดเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ลง มาดูของวันนี้กันนะครับวันนี้กลับมาปกติแล้วโอเค มาดูกาชาดก่อนนะครับกาชาดวันนี้เขาจะเดินไปที่ หนึ่งกับสองตัวเจาะนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองแปดสองเก้าสองศูนย์สามตัว ศูนย์สองแปดนะครับเน้นที่สองก็แล้วกัน สองแปดสองเก้าสองศูนย์ พิเศษ พิเศษเด่นไปที่ อันนี้ขอออกตัวก่อนนิดนึงนะว่าพิเศษปกติ วี ไอ พี เนี่ยผลมันไม่มีตั้งหลายวันแล้วก็ใช้ สูตร เป็นสูตร ผลชุดเก่านะมา คำนวณนะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี ไม่รู้ว่าจะมาเดินตามนี้หรือเปล่านะครับ อ่าพิเศษเด่นที่แปดเก้านะครับเพราะว่ามันหยุดไปหลายวันนะครับ ตัวเจาะ แปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่สามตัว เก้าแปดสองนะครับเน้นที่แปดแปดสองแปดสามแปดสี่ ส่วนปกติจะเด่นที่ หนึ่งสองตัวเจาะนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามตัวเก้าสองเจ็ด เน้นที่สองนะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับ ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นที่ หนึ่งสองตัวเจาะนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะเหมือนกันเลย สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามตัว แปด หนึ่งเก้าแล้วกัน หนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ส่วนพัฒนาล่ะพัฒนามันมีผลอยู่นะครับเมื่อวานก็ออกนะครับพัฒนาเด่นที่สองกับห้าตัวเจาะ สองสามสองสี่สองห้า ห้าสามห้าสี่ ห้าห้าสามตัวนะครับวางไปที่ สองห้า สามอืมสามสองห้า เน้นที่สองสองสามสองสี่สองห้าครับ โอเคฮานอยก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับ ของวันนี้นะครับโชคดีครับ